สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราอะนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะก็จะประมาณ 10 แท่ง 11 แท่งก็อยู่ที่สักประมาณ 2,000 กว่าจุดเองนะครับราคาที่ดีที่สุดก็คืออยู่สักประมาณ 5,000 จุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่การขึ้นเนี้ยนะฮะจะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับผลปรากฏว่าก็แค่ปิดแท่งที่สูงกว่าไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับก็เพราะว่านะฮะ เกือบถึงโซนที่เรียกว่า over แล้วแต่อย่าลืมนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในเดือนนี้นะครับ ในการเคลื่อนที่ระยะใกล้เขาอยู่ในโซนที่เรียกว่าซูเปอร์ตรงนี้เรายังจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องรอสักชุดหนึ่งก่อนเพราะว่า ใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น time frame ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่นะฮะเขาเป็นการ ขาลงที่เหมือนหลุมนะฮะนั่นก็หมายความว่าเขาจะเป็นฝั่งขาลงที่ไม่แข็งแรงแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะฮะมีการเกิด divergence เล็กๆทิ้งไว้เราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่าบริเวณนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำ lower high นะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ ทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นนะฮะยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแต่มีแนวโน้มว่าจะลดลงทั้งแรงซื้อแล้วก็แรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณที่จบรอบสัญญาณก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางเป็นรอบสัญญาณใหม่ได้นะครับแต่ในระยะใกล้มีโอกาสขึ้นมาจบรอบชัดเจนนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market นะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 10 แท่งก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะทำ Higher High นะฮะตรงนี้นะฮะทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาจะต้องขึ้นมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาของเราก่อนนะครับก็คือประมาณแถวแถวเส้นสีเหลืองก่อนแล้วก็สีแดงเนาะก็2เส้นกั้นไว้อยู่นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งนะครับอย่างน้อยจะต้องขึ้นมา ทดสอบนะครับแนว resistance เดิมหรือเรียกว่าแนวทดสอบเดิมก่อนนะครับก็คือจะมี2เส้นอยู่อย่างน้อยก็ มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบเส้นสีเหลืองหาแรงนะครับจะขึ้นไปทดสอบเส้นสีแดงเพราะว่าบริเวณนี้นะครับยังคงเป็น demand zone เนาะ demand zone ก็อยู่สักประมาณ 3,000 จุดนะฮะใครเทรดใน time week ก็น่าจะ วางแผนกันได้แล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้เขาเกาะกับศูนย์อยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวของฝั่งขาลงชัดเจนนะครับกรอบการพักตัวของฝั่งขาลงก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับเมื่อปลาย week ที่แล้วนะครับเพราะว่าสัญญาณการเคลื่อนที่ที่เป็นฝั่งขาลงนะครับค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวเอาเราอยู่บริเวณนี้แล้วกันเนาะนะฮะเพราะว่าชุดนี้จะเป็นชุดของ sideway down นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองการเคลื่อนที่ของ pattern ออกนะครับทำไมกราฟยังไม่ไปไหนสักทีนะครับก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็นิ่งและคงที่เลยทีเดียวนะครับน่าจะเป็นเรื่องของ จิตวิทยาการเทรดของนักลงทุนนะครับเพราะว่านี่มันเป็นราย week นะครับก็จะต้องดูปัจจัยกระทบค่าเงินทาง week นะครับใครเรียนไปแล้วเนาะบทที่1เลยนะครับนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะครับยังไม่เดินทางไปไหนไกลเลยนะครับแต่ในระยะใกล้นะครับอาจจะขยับขึ้นได้อีก1ชุดนะครับอาจมีโอกาสจะเดินทางขึ้นไปทดสอบได้อีกสัก1ชุดสักประมาณไม่เยอะนะ 2,000 กว่าจุดใน time frame ที่เป็น Daily แบบนี้นะครับนะฮะทีนี้นะฮะเรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วตรงนี้ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น demand zone นะครับยังไม่สามารถเดินทางไปไหนได้นะครับเพราะว่าจะต้องติดแนวเส้นจิตวิทยาของเราก่อนผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับไม่มี action market ที่รุนแรงหรือว่าสามารถนะฮะทำให้กราฟเดินทางได้นะครับก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วฮะเพราะว่าจะเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับแต่นะฮะเขายังคงอยู่ในกรอบ sideway ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้นแนวจิตวิทยานะครับนะฮะน่าจะพอมองออกว่าตอนนี้ลักษณะการเคลื่อนที่นะฮะลักษณะ ค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้นนะครับก็คือราคาปัจจุบันอยู่ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยนั่นก็หมายความว่านะครับแรงซื้อแรงขายนั้นพอๆกันนะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอนึกออกนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก action market อันนี้เมื่อวันศุกร์นะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับตรงนี้นะฮะกำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่ายังเป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า demand effective นะครับนะฮะตรงนี้นะฮะกราฟถึงไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่า ตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับเช้านี้นะฮะแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวและก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงขายนั้นยืนพื้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่ยังคงจะเดินทางต่อเพราะว่าบริเวณนี้ยังคงเป็นกรอบนะครับที่เรียกว่า demand zone ก็คือนะครับหากลักษณะการเคลื่อนที่มาเดินทางมาเป็นแบบนี้เราจะวางแผนในการเปิดออเดอร์บริเวณนี้นะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟและการหา demand zone แล้วก็ supply zone แล้วการวางแผนหรือว่าการตีกรอบในการลงทุนนะครับนะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้ส่วนในวันนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับก็ยังคงคาดการณ์นะฮะก็ยังคงคาดการณ์นะครับตลาดโดยรวมนะครับหลายๆอันยังคงคาดการณ์ทำให้ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสจะอ่อนค่าลงนะครับค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสจะอ่อนค่าลงนะครับนะฮะดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับก็จะยังคงมีโอกาสจะย่อตัวในเช้านี้แล้วในช่วงตอนหัวค่ำนะครับน่าจะมีโอกาสขึ้นมาอย่างน้อยจะต้องน้อยนะฮะโทษทีอย่างน้อยจะต้องขึ้นมาทดสอบแนวเดิมก่อนหรือเรียกว่าแนว resistance เดิมหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแนวต้านนั่นเองนะครับอาจจะมีการทดขึ้นมาทดสอบแนวจิตวิทยาก่อนแต่นะครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่เป็น real time ก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นนะครับในหัวข้อนี้ใน time frame ที่1ชั่วโมงจะเป็นเรื่องของนะครับความสัมพันธ์ระหว่างนะครับแท่งเทียนกับเส้นแนวจิตวิทยานะครับเนื่องด้วยสถิติที่เกิดขึ้นนะครับราคาปัจจุบันกับราคาค่าเฉลี่ยจะต้องแตกต่างกันนะครับกราฟถึงจะเคลื่อนที่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะสุดท้ายนะอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ